รู้ไหมประกันภัยจ่าย2เด้ง จะมีรถอยู่2ประเภทที่พรบต้องทำ2ฉบับ และประกันภัยจะต้องทำ2ฉบับ เวลาที่เกิดเหตุสามารถเรียกร้องจากพรบได้2เด้ง และเรียกร้องจากประกันภัยได้2เด้ง ประเภทแรกจะเป็นรถพ่วงแม่ลูก รถพ่วงแม่ลูกตัวแม่จะเป็นรถบรรทุก อาจจะเป็น6ล้อหรือ10ล้อ และจะพ่วงด้วยตู้บรรทุกที่เป็นตัวลูก ตัวแม่ก็จะมี1ทะเบียน ตัวลูกก็จะมีอีก1ทะเบียน ต้องทำพรบ2ฉบับแน่นอน และต้องทำประกันภัย2ฉบับเช่นกัน ประเภทที่2นะครับก็คือเป็นรถหัวลาก ตัวหัวจะเป็นรถ10ล้อ ซึ่งไม่สามารถขนอะไรได้ สามารถลากจูงได้อย่างเดียว ส่วนตัวหางก็จะเป็นพ่วงที่ยาวขึ้น โดยมากก็จะเป็นแท้งน้ำมัน ตู้คอนเทนเนอร์ หางพ่วงพื้นเรียบที่สามารถบรรทุกของชิ้นใหญ่ ๆ ได้ บรรทุกของที่หนักๆได้ รถหัวลากตัวแม่ก็จะมี1ทะเบียน ตัวพ่วงก็จะมีอีก1ทะเบียน ฉะนั้นจะต้องทำพรบ2ฉบับแน่นอน และจะต้องทำประกันภัย2ฉบับ เรามาดูซิว่ารถ2ประเภทนี้ถ้าเกิดเหตุแล้วสามารถเรียกร้องอะไรได้บ้าง 1 ก็คือเรียกจากพรบเรียกค่ารักษาพยาบาล 30,000 ถึง 80,000 บาท คูณ 2 ก็คือ 60,000 ถึง 160,000 บาทได้ต่อคน หากเสียชีวิตเรียกค่าปลงศพได้ 500,000 คูณ 2 ก็คือ 1 ล้านบาทต่อคนนะครับ ส่วนค่าชดเชยสามารถเรียกค่าชดเชยได้ก็คือคูณ 2 ทั้งหมดนะครับ เรามาดูประกันภัยบ้าง ประกันภัยก็สามารถเรียกค่ารักษาพยาบาลได้ตั้งแต่ 500,000 บาทขึ้นไปคูณ 2 ก็คือ 1 ล้านบาทเรือจะมากกว่าตามที่ระบุในกรมธรรม์อันนี้ต่อคนนะครับ หากเสียชีวิตประกันภัยจะจ่ายค่าชดเชยการเสียชีวิต 500,000 บาทขึ้นไป คูณ 2 นะครับก็คือ 1 ล้านบาทเรือจะมากกว่านั้นตามที่ระบุในกรมธรรม์ต่อคนนะครับ ส่วนค่าเสียหายทรัพย์สิน ก็สามารถเรียกได้คูณ 2 ก็คือจากกรมธรรม์2ฉบับสำหรับรถ2ประเภทนี้เวลาที่เกิดอุบัติเหตุหรือเกิดความเสียหายก็จะทำให้เกิดความเสียหายที่มากนะครับ ฉะนั้นเวลาที่เรียกร้องก็จะเรียกร้องได้มากเหมือนกัน ยังไงก็ตามกล้องหน้ารถและกล้องหลังรถก็ยังเป็นสิ่งสำคัญประจำรถนะครับ ผมขอแนะนำกล้องหน้าและกล้องหลังรุ่น A10 ผมติดตะกร้าไว้แล้วนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ ผม kittithaibundith สวัสดีครับ